สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องแพรรี่ <coughs> แสงทองอ่ะ Channel นะอืมเอ่อเวลาว่างก่อนแดนเซอร์ก่อนจะขึ้นเวทีแดนเซอร์อะทีมเอ่อแพรพราวแสงทองนะคะ เขาจะเห็นอย่างกัน ว่างจริง ๆ จังๆอืมเวลารอการแสดงหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเตรียมความพร้อมพอดีว่าคอของมัน คือเตรียมความพร้อมแบบรอเวลา คือแต่งตัวเสร็จแล้วหรือว่า รอขึ้นเวทีแดนเซอร์เขาทำอะไรกันเดี๋ยวจะไปดูกันว่าความน่ารักของแดนเซอร์ทีมงานแพรวพราวแสงทองเดนซ้ายอ่าจะมีการยิงปืนหรือว่าอ่าหรืออุลตร้าแมนหรือเปล่าแล้วก็เด่นหญิงเล่นบาร์บี้บอกด้วยอีหยังเดี๋ยวพี่น้องไปจะพาไปรับชมนะคะว่าแดนเซอร์ทีมงานแพรวพราวผู้ชายผู้หญิง ก่อนขึ้นเวที เขามีกิจกรรมอะไรอ่ะก่อนขึ้นเวทีนะคะ
ปัจจัยกับพ่อแล้ว
เขาจะมาเบิ่งหางเครื่องผู้ชายจะมาเบิ่งหางเครื่องผู้ชายเลยมาเก็บ
ก็ได้ล่ะไอ้มันออก
ที่ไหนโอ๊ยตายแล้ว
ตายตุยแล้วหนึ่ง
มันรื่น
ตรุย
อาจารย์
ยายเอ็มแบบรวยโลด
อ่ะอ่ะอ่ะแต่ที่แม่เนี่ย
นั่นนั่น
เป็นเวลาว่างนะคะ เอาศูนย์จุดหาเนาะ
อันนี้ทาน อันนี้ทานงาน
ถ้าเต้นมันมาเบียดเบียดคนแบบ
โอ้ยสัตว์
ไฟจุ
มา
น้ำบอดบอก
เบิ่งแน่
คุณเบิร์ดหรอ
ไฟจุน้ำไผ่
เอาได้ไปมั้ย
เราขาวอ่ะทั้งหมด
เปลี่ยนนั่นนี่
ดูหนีบ่มีเด้อ
เอาเขาขึ้นตอนไหนนี่
ตาย
แต่อีนี่มันคาเล็บ
มันต้องเรียบสั
เดี๋ยวเรียบเงาเบิ่งเรียบข่อย
สูตรเอาน้ำเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนปักมือภาษา
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
อะไรไม่ได้
เปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้อเปลี่ยน
นั่นเขาต้องในท่าปากไอ้เขาเมียน
เฟสซิลเออ เต้นไปเต้นไปแล้วมันขวางในมือมันปัดขึ้น ให้ได้นะอ้วน
เรียนบอดออลีฟมาท่าสีนี่
อาจารย์
กระเป๋าชิ้นดี
อันนี้ที่ตาตาบ่ที่นี่ สวยบริงามดอกหญิง
เอาอันใดแล้วเป็นอย่าง
อ๋อไม่จะมีวัน
มาเก็บ
เปลี่ยนหมากเด้อมาก็จะเอาอันใดล่ะเนี่ย
เอาคนละอ่าน
เอาให้ได้ยินแม่เลย
เอามันโมโคนี่
ตาย
มันค่าเร็วมาก
เอาแต่มโนล่าพร้อม
อันนี้เวลาถอดไข่ใกล้โพด
ก็เลยจะเห็น
ข้างหนึ่งได้สามบาท
นี่บาทนึงบอก
เออ
อีกแล้วเป็นหนีอีกแล้วกู
เป็น
อะไรอ้วน
ไอ้ดอทส่งเสียงไหม
อันนี้แดนใหม่เด้อนี่ เอ็มใหญ่
เอาผ่านกล่องเหรอ
อันนี้เอ็มน้อย เอ็มน้อยเต็มบ่ได้น้ำหมูมันนี่
ชิมนี่โลแลนตอนไหนนี่
ไปเลย คนยกแซ่เยอะกัน
ชิมนี่โลแลนตอนไหนนี่
มืออื่นล่ะเนาะ
มือบรื่น
ก็ลงมืออื่นมือฮื้อพุ่นล่ะเพราะมื้อนี้ลงคลิปแล้ว
โอ้ย
สี่อันพ่อ
อะไรของใครเนี่ย
เอาโหลดอันนี้อะไร
คลิปถ้าไผแฟน ได้เบิ่งแล้วบ่
เคยเห็นแต่ลูกเนี่ยนะของลูก
สองสองอะไร
อันนี้อยู่ในเพจ
ไปตั้งสิไปอวกาศ
อันนี้เวลาว่างเอี่ยมก็เล่นเกมแต่สู
เออย่าเอี่ยมนั่นล่ะ
เล่ามีโลกมากนี่เอาเทละเมตรเอาเทละเมตรเล่ามีโลกมาก
ตัดเล็บก่อน
ตายบ่ได้ย้อนโลมากละติ เวียนเวียนขายสวยแล้วสั่น
แม่คือตาหักแต่มาเล่นน้ำมูบ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นน้ำมูบ่นี่
ก็ตาหาเด็กไม่เอเล่อยู่เจ๊ เอออะไรเนี่ย
เล็บยาวเลยเล่นยากเว้ย
เออก็หันเลยให้เพื่อนเฮ็ด
ไหน ทำยังไงนะทำยังไงนะ
อืมอืม
ตายยายเอ็มตาย ตายจุ่มนั่นละไปวะ
ฉัน
เดียวเลย
ฉันจะใส่มืออันหน่อยนี้ฉันจะหยิบ
โอ้ยอย่ามาหน่อยนิดเถอะหัวบาทเดียวจนเบิร์ดลูกอันนั้นหลายๆนั่น
อ่ะเก็บมาเก็บแม่
พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะซ้ำอ่าการแสดงทาเล่นทา
หวกโลดนั่นน่ะ
คลิปนี้ก็ไปสำนีสก่อน
เจ้าอย่าเล่นโดนได้
โอ้ย
คลิปนี้ก็ไปสำนีสก่อนเนาะพี่น้องเด้อบ๊ายบายนะคะ
ตุยดอกสุดท้าย